กามาโจบา ขอทักทายคุณเป็นภาษาจอร์เจียนครับ นี่คือการเดินทางในตอนที่ 3 นะครับ ในประเทศจอร์เจียไปกับผมแนททาวเลอร์และ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณไปยังป้อมปราการที่ไม่เคยถูกตีแตกในเมือง Annanuri ครับ จากนั้นมุ่งหน้าสู่เมือง gori ครับ ไปพบกับถ้ำที่สรรสร้างด้วยฝีมือมนุษย์สุดอลังการครับ แต่จะสร้างด้วยวัตถุประสงค์อะไรต้องไปติดตามกันครับ แล้วเราจะพาคุณนะครับไปพบกับเรื่องราวของบุรุษคนนี้ครับ นี่คือผู้นำสูงสุดนะครับของสหภาพ soviet คนที่ 2 ครับ joseph stalin ครับเขาเกิดที่เมือง gori ประเทศจอร์เจียเนี่ยแหละครับ จากลูกคนทำรองเท้าก้าวขึ้นสู่ผู้นำสูงสุดของสหภาพ soviet ยังไงต้องไปติดตามครับ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชิมน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ของจอร์เจียครับ และเป็นสินค้าส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วยุโรปนะครับ โดยเฉพาะรัสเซียด้วยนะครับ ว่าแต่น้ำแร่ที่นี่จะพิเศษกว่าที่อื่นยังไง เดี๋ยวต้องไปดูกันครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ เช้าวันใหม่ในคาสเบกี้นะครับเราตื่นมาด้วยความสดใสครับด้วยวิวที่สวยงามของเทือกเขาคอเคซัสนะครับ ตอนนี้เราได้เวลาออกเดินทางกันต่อครับสู่เมือง Annanuri ครับเมืองนี้จะมีอะไรให้ชมไปติดตามกันได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Annanuri นะครับ Fortress ครับหรือว่าป้อมปราการ Annanuri นั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมืองครับที่เราพาคุณมาเที่ยวกันนะฮะทางเดินก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นช่องตรงนั้นไหมฮะช่องเนี้ยมันก็จะเป็นช่องเอาไว้ยิงเกาทันนะฮะเวลาที่ ข้าศึกบุกเข้ามานะครับแล้วเขาบอกว่าป้อมที่นี่เนี่ยไม่เคยโดนตีแตกเลยนะครับเหตุผลเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ป้อม Annanuri กันนะฮะนี่ ในนี้ก็จะมีโบสถ์เหมือนเดิมนะฮะ โอ้สวยครับ เขาบอกว่ามันมีทางลับด้วยนะที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ปุ๊บทางนี้หรือเปล่าทางลับ พวกป้อมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเวลาเข้ามาบุกเนี่ย เขาก็จะล้อมครับล้อมไปเรื่อยๆนะครับให้อดอาหารนะครับแต่ที่นี่เนี่ยล้อมเท่าไหร่ก็ตีไม่แตกครับเพราะว่าเขามีทางลับอยู่นะฮะทางลับอยู่ตรงไหนทางลับอยู่ตรงนี้ครับ ในการลำเลียงเสบียงอาหารและน้ำนะครับ เข้ามาในนี้นะฮะ นี่ครับน้ำมาจากไหนน้ำมาจากนี้ฮะจะมี อ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการป้องกันที่ดีมากๆเลยฮะ มองไปเห็นข้าศึกได้ดีเลยนะฮะดูดิ ทัศนวิสัยดีมากเลยนะครับ
ป้อมปราการ Annanuri นะครับด้านในเนี่ยจะมีโบสถ์ถึง 2 หลังครับ หลังแรกคือโบสถ์เก่าแก่แห่งพระแม่มาเรียบริสุทธิ์ครับ หรือว่า The Honor Church of the Virgin ครับ เป็นที่ฝังศพเหล่าเดยุคนะครับของอารากาวีอยู่นะครับ ส่วนอีกโบสถ์หนึ่งนะครับเป็นโบสถ์ยิ่งใหญ่แห่งอัสสัมชัญครับ ซึ่งป้อม Annanuri เนี่ยนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 16 ครับ โดยทำหน้าที่เป็นป้อมปราการนะครับและก็ปราสาทของราชวงศ์ผู้ปกครองที่มีชื่อสายมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 แล้วด้วยแหละครับ
สาเหตุที่เมืองนี้เนี่ยครับมีชื่อว่า Annanuri นะฮะเพราะว่ามีหญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าอันนานะครับเขาโดน ข้าศึกเนี่ยจับตัวไปนะครับแล้วก็เค้นความลับต่างๆนะฮะอันนาเนี่ยโดนทรมานครับ แต่โดนทรมานเท่าไหร่นะฮะเธอก็ไม่บอกความลับนะครับว่าทางลับของป้อมแห่งนี้อยู่ที่ไหนนะครับ สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตนะครับก็เลยได้รับเกียรตินะครับในการนำชื่อเธอนะครับมาตั้งเป็นชื่อเมืองครับ นี่คือเมือง Annanuri นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้ค้นหากันอีกครับที่จอร์เจีย ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่เมือง gori ครับ ออกมานอกเมืองนิดหน่อยนะฮะก็จะพบกับที่นี่เลยครับเป็นสถานที่โบราณของเขานะครับนี่คือถ้ำ อุปลิซิเค เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันนะว่าเป็นยังไง สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็น สถานที่ที่เขาเป็นเส้นทางส่งสินค้าจากอินเดียนะครับไปยังทะเลตะวันตกครับ นี่โหใหญ่ ใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราเดิน เข้ามาเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับ ถ้ำนะฮะที่เจาะเป็นรูนะครับแล้วก็ มีที่อยู่อาศัยด้านในด้วย วิธีการเดินชมก็คือต้องเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีทางไป2ทางฮะ เดี๋ยวเราไปตามทางคนส่วนใหญ่แล้วกันนะ ตรงนี้เขาเรียกว่า Main Gate Square ฮะ ประตูทางเข้าหลักนะครับขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยฮะ ด้านบนเหมือนจะมีโบสถ์นะครับ โอเค เดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ สูงเหมือนกันนะ พื้นมันก็จะเป็นปุ่มๆปั๊มๆอย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นไปอีกหน่อยนะฮะ ตอนนี้คนไทยเริ่มฮิตแล้วครับคนไทยมาเยอะมาก โอเค เริ่มจุดแรกนะฮะโอ้ landscape อย่างสวยอ่ะโอ้สวยมาก เดี๋ยวผมให้ดู landscape อย่างสวยอ่ะ ลมแรงมากครับคุณผู้ชมครับ Three Wall Temple นะฮะ Three Wall Temple ว่ามีอะไรบ้าง นี่ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับเป็นโถงถ้ำนะครับเป็นการเจาะโดยมนุษย์เนี่ยแหละครับ เขาเชื่อกันว่านะฮะน่าจะเป็น สมัยก่อนที่ศาสนาคริสต์ยังไม่เป็นที่แพร่หลายครับเขาก็จะมา อยู่ที่นี่กันนะครับก็จะมีแหล่งน้ำนะครับ มีมานานแล้วครับเนี่ย ตั้งแต่สมัยอาณาจักรไอบีเรียแล้วครับ นี่นะฮะ ด้านบนก็จะมีอีกนะครับด้านบนก็จะเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ นะครับ อุปลิสเคนะครับ ถ้ำนี้ มีหลายห้อง มากๆเลยนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะเพราะว่ามีเวลาแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่บ้านของ joseph stalin กันก่อนนะครับ สำหรับ joseph stalin เนี่ยก็จะเป็นคนที่เกิด ในเมือง gori เนี่ยแหละครับหลายๆคนเข้าใจว่าเขาเป็นคนรัสเซียนะครับแต่จริงๆเขาเป็นคนจอร์เจียนี่แหละนะฮะแล้วได้เป็นคนที่ขึ้นไปเป็นผู้นำสูงสุดนะครับของสหภาพ soviet นะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของถ้ำอัปริซิเคนะครับ สวยงามมากๆเลยนะอย่าลืมมาครับนี่คือ bucket list ของคุณครับที่จอร์เจียฮะ แล้วเรามาปิดท้ายนะครับเมือง gori กันที่นี่ครับนี่คือพิพิธภัณฑ์สตาลินครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่าสตาลินเนี่ยเป็นผู้นำของรัสเซียนะครับหรือว่าสหภาพ soviet ในยุคของคอมมิวนิสต์นะครับเป็นคนที่2ต่อจากวลาดิเมียร์เลนินนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มบอลเชวิกนั่นเองนะครับ แล้วสตาลินเนี่ยเขาเกิดที่นี่ครับเกิดที่ gori เป็นคนจอร์เจียแท้ๆเลยล่ะนะครับแต่ตอนนั้นน่ะจอร์เจียก็อยู่ใน ภายใต้การปกครองของสหภาพ soviet นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับบ้านเกิดของสตาลิน
joseph stalin นะครับเกิดในเมือง gori ประเทศจอร์เจียครับซึ่งในขณะนั้นอยู่ในเขตของจักรวรรดิรัสเซียนั่นเองครับเป็นลูกช่างทำรองเท้าครับและได้หนีออกจากบ้านขณะทะเลาะกับพ่อนะครับแล้วก็ถูกรองเท้าตบหน้าในช่วงปี 1900 ครับเขาได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับพรรคบอลเชวิกกับเรนินนะครับแล้วก็ได้ปล้นธนาคารในบ้านเกิดตัวเองครับเพื่อนำเงินมาสนับสนุนพรรคครับแต่ก็ไปไม่รอดนะครับถูกจับแล้วก็โดนเนรเทศไปอยู่ไซบีเรียครับเป็นแบบนี้หลายรอบนะครับพอกลับมานะครับเขาก็ทำงานในพรรคนะครับแล้วก็หน้าที่การงานเจริญขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นนะครับพรรคบอลเชวิกก็ปฏิวัติราชวงศ์โรมานอฟได้สำเร็จครับเลนินขึ้นเป็นผู้นำครับในปี 1923 นะครับเลนินตายครับสตาลินก็เลยได้ขึ้นเป็นผู้นำแทนครับเขาได้นำระบบคอมมิวนิสต์มาใช้นะครับห้ามทุกคนมีทรัพย์สินของตัวเองครับทุกอย่างต้องส่งเข้าส่วนกลางและห้ามนับถือศาสนาอีกด้วยครับในสงครามโลกครั้งที่2นะครับเขาได้นำสหภาพ soviet ชนะสงครามโลกร่วมกับสหรัฐอเมริกาครับโดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ 20 ล้านคนนะครับบางก็ว่าสตาลินนะครับเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับทำให้สหภาพ soviet กลายเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับบางก็ว่าเขาเป็นทรราชที่บ้าอำนาจนะครับเขาเสียชีวิตนะครับในวันที่ 5 มีนาคมปี 1952 ครับด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกขณะเถียงกับครุสซอฟนะครับและในงานศพของเขานะครับมีคนเหยียบกันตายถึง 3,000 คนครับและต่อมานะครับครุสซอฟได้ผ่อนคลายความเข้มงวดของสตาลินลงนะครับและประณามความโหดร้ายของเจ้านายเก่าอีกด้วยครับ
และนี่ก็คือส่วนของบ้านสตาลินนะครับ สมัยที่เขายังอยู่ที่เมือง gori นะครับเขายกมาทั้งหลังแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม มีห้องใต้ดินนะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยเขาเป็นคนจนๆเนี่ยแหละครับพ่อทำรองเท้านะฮะ สังเกตได้หลายๆคนเลยครับผู้ยิ่งใหญ่ใน อดีตเนี่ยมาจากคนรากหญ้าทั้งนั้นนะฮะ เห็นในพิพิธภัณฑ์สตาลินกันแล้วนะครับ แล้วก็เห็นบ้านของสตาลินกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรถไฟครับที่เวลาเขาเดินทางไปไหนเนี่ยเขาจะใช้รถไฟ เป็นพาหนะหลักนะครับในการเดินทางไปเมืองต่างๆนะครับ และสตาลินก็จะเป็นคนที่สร้างรถไฟในรัสเซียนะครับสร้างรถไฟใต้ดิน แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้กันแบบในราคาถูกด้วยนะฮะ exclusive มากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูรถไฟกันนะครับ ว่าสตาลินเขาเดินทางกันยังไงฮะเขาเป็นคนกลัวเครื่องบินครับเขาก็เลยนั่งรถไฟตลอด คล้ายๆเดนิสเบิร์กแคมป์เลยกลัวเครื่องบิน โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เรามาดูรถไฟสตาลินกันนะฮะ ห้องครัวนะครับ ห้องเสบียงนะฮะห้องเสบียงมันจะมืดๆหน่อยนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนองครักษ์ครับองครักษ์พิทักษ์สตาลิน ห้องนอนนะฮะมีเตียง2ชั้นนะครับ นี่ก็ห้องนอนนะครับ นี่ห้องอาบน้ำนะครับนี่ก็ห้อง ทำงานนะห้องทำงาน โอเค ห้องประชุม โอเคนะครับและนี่ก็คือรถไฟของสตาลินนะฮะ ที่เราพามาดูกัน ก็จะมีห้องนอนห้องน้ำห้องทำงานนะครับแล้วก็ห้องประชุมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของพิพิธภัณฑ์สตาลินนะครับที่เมือง gori ประเทศจอร์เจียครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงที่เมืองบอโจมี่แล้วนะครับ เป็นเมืองที่เขามีชื่อเสียงด้านน้ำพุร้อนน้ำแร่นะครับ น้ำแร่นะครับที่ มีชื่อเสียงมากๆแล้วครับ แล้วก็น้ำแร่ที่นี่ยี่ห้อชื่อเดียวกับชื่อเมืองเลยครับบอโจมี่นะครับ ซึ่งน้ำแร่ที่นี่เนี่ย ดังกว่าที่เช็คอีกนะครับ ผมเคยไปที่เช็คแล้วนะครับ ก็อร่อยดีครับ แต่มีกลิ่นนิดนึงนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปชิมกันนะ เขาบอกว่าน้ำแร่ที่นี่นะครับ ลงไปใต้ดินประมาณ 8-10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ดูดขึ้นมานะฮะ มีแร่ธาตุต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะฮะว่าน้ำแร่ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ ฮะบรรยากาศของที่นี่นะครับก็สบายๆฮะเป็นเมืองที่อยู่ริมน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สวนนะครับสวนโบโจมี่นะฮะ แดดแยงตาลืมเอาแว่นกันแดดลงมา เข้ามาแล้วเรียบร้อยฮะนี่ตั๋วฮะ ที่นี่ฮะไม่เคยตรวจตั๋วครับ ก็ มีพอเป็นพิธีมั้ง <laughs> ผมไม่เคยเห็นเขาตรวจตั๋วเลย ตอนนี้ก็เข้ามาที่สวนโบโจมี่แล้วนะครับ ที่นี่มีจุดเด่นก็คือโดมสีเขียวนะที่อยู่กลางสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาลองชิมกันดูครับ น้ำวิเศษน้ำวิเศษ เห็นถุยกันเป็นแถบเลยฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองกินดู กินเหมือนสนิมกับกำมะถันผสมกันนะครับ
เหมือนโซดา อันนี้มันไม่ใช่
ยังไม่รู้เรื่องขออีกคำ มีกลิ่นเฉพาะตัวมากครับ มีความเป็นกำมะถันนะครับ แล้วมีความเค็มด้วยนะฮะน้ำที่นี่ โอเคฮะ ก็น่าจะดีต่อสุขภาพแหละครับ แต่มันไม่ดีต่อใจเท่านั้นเอง
ดีสุขภาพ แก้อาการท้องเสีย
อามกินยัง
กินไปแล้ว อร่อยไหม
อร่อยพี่ชอบกินเค็ม ขออีกที
เดี๋ยว กินฉี่
ไม่ไหวไม่ไหว ดีต่อสุขภาพครับแต่ไม่ดีต่อใจแน่นอน ไหนๆมาก็ต้องลองชิมนะครับต้องลองชิมไหนๆมาก็ต้องลองชิม ฮะ คือผมว่าที่เช็คนี้รสชาติแย่แล้วนะครับที่นี่ก็ ทานยากกว่าเยอะฮะโอเค นี่คือ บาโจมี่ครับ เมืองน้ำแร่ชื่อดังนะครับที่มีให้เราได้ชิมกันด้วยนะครับใครอยากจะกรอกไปฝากคนที่บ้านก็กรอกไปได้เลยนะครับ เราอาจจะยังไม่ชินก็ได้นะฮะถ้ากินไปกินไปอาจจะอร่อยก็ได้นะ <laughs> ข้อมูลนี้อีกนิดนึงนะครับสำหรับน้ำแร่ที่นี่ครับมันจะอยู่ลึกลงไปนะครับประมาณ 8-10 กิโลเมตรนะครับเวลาดูดขึ้นมาเนี่ยมันจะผ่านชั้นดินขึ้นมาต่างๆนะครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 38-41 องศานะครับก็อุ่นเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่มาแล้วหนาวๆเนี่ยก็สามารถเอามาล้างมือล้างอะไรได้เหมือนกันนะฮะ น้ำอุ่นเลยฮะตลาดสำคัญนะครับของน้ำแร่บอโจมี่ที่นี่นะครับก็จะส่งไปที่รัสเซียนั่นเองครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียมาก่อนนะครับแล้วก็รัสเซียเขาชอบกินวอดก้าครับเขาก็กินกับวอดก้านะฮะ ด้านบนก็จะมีกระเช้านะครับขึ้นไป อีกทีหนึ่งนะฮะแต่เราเวลาไม่มีครับเราก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะ
และทั้งหมดนี้นะครับคือการเดินทางของ The Bucket List ที่จอร์เจียในวันนี้ครับ ก็หวังว่าจะมีที่ที่คุณชอบนะครับ แล้วก็อยากจะมาตามรอยเรานะฮะ ขอบคุณ Big World Holiday ครับ แล้วก็โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมินะครับที่ไปกับเราทุกที่ครับ จอร์เจียยังมีอะไรให้คุณค้นหาอีกเยอะครับ The Bucket List ตอนหน้านะครับจะเป็นตอนจบของการเดินทางในจอร์เจียแล้วแหละครับ ผมจะพาคุณเที่ยวถ้ำนะครับ จะเหมือนถ้ำหลวงบ้านเราหรือเปล่า ต้องไปติดตามกันครับ รวมถึงนะครับเราจะพาคุณไปชิมอาหารจอร์เจียแบบแท้ๆครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือนี่เลยฮะคล้ายๆเซียวหลงเป่าเลยเนาะจากนั้นพาคุณเที่ยว 2 เมืองสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคูไทสึและบาทูมีครับ ขอบอกว่าที่เที่ยวสวยๆเพียบเลยฮะนอนหลับฝันดีกราเมเจโดบิสครับ